มื้อนี้มาไหว้พระอยู่วัด ใหญ่ชัยมงคลอยุธยาครับพี่น้อง ชมบรรยากาศกันครับ คนได้หลายครับพี่น้องมื้อนี้
หลบรถหน่อยค่ะ ไม่ทานจะไม่ทาน
ก็ไม่มาทำบุญมาเรียวๆถ้ามาคนละเท่าไหร่ไม่อยู่20 บาท
ได้ไหม เนี่ยบอกเลยว่า
ได้อยู่ได้อยู่
ตรงนี้ก็ได้นะไม่ต้องถ่าย
<laughs> ครับ ตอนนี้ออกจากวัดชัยมงคลมาแล้วนะครับเนาะก็ได้พากันมาจอดกินข้าวครับ อยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้อง ถ้าพูนก็จะเป็นบ้านทรงไทย สมัยเก่าโบราณเนาะครับเนาะ งามครับงามพี่น้อง บรรยากาศดีครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้อง เห็นปะ งามขนาด ครับหลังจากไปไหว้ พระหลายๆวัดแล้วก็มาเที่ยวเมืองเก่าโบราณก็เลยมาเที่ยวตลาดเมืองเก่าด้วยนะครับ ตลาดเมืองเก่าอโยธยา ประสันว่า โอ้มีหนังสติ๊กพี่น้อง ของหลายครับที่ตลาดนี่ของหลายแห่ง ผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวอยุธยาก็มาเที่ยวตลาดได้เด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บก็หลายของใส่ก็มี สายไหมขึ้นซื้อครับอยู่อยุธยาครับพี่น้อง แคบหมูแคบหนังปลา กาแฟโบราณก็มีครับพี่น้อง กาแฟโบราณอโยธยาพี่น้อง เอา กติอติลากเดี๋ยวประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่คอยติดตาม กดรับไอ้กด ไลค์กด Subscribe อาทิลานะ สำหรับนี่ก็เดี๋ยวประมาณนี้น้องๆเนาะขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามกันตลอดมากครับพี่น้องให้กำลังใจเป็นกันด้วยกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ